สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านสวนของพี่สาวที่สงขลานะคะ ไปดูว่ามีต้นอะไรกันบ้างค่ะทุกคน มะพร้าวค่ะอย่างแรกเลย พี่สาวบอกมีมะม่วง มีมะนาว มีต้นลำไยคิดตันสีเขียวสีแดง อันนี้พริกหรือเปล่า ใบโหระพาเนาะ ดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มีขิงข่าตะไคร้ขมิ้นขาวกล้วย สตอ มีชมพู่ มีฟักทอง อันนี้มะม่วง ข่าเนาะ บอกมีต้นทับทิมจันทร์ต้นเหลียง มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้หัวข่านะทุกคน ตะไคร้นะทุกคน ต้นนี้คือต้นฝรั่งไส้แดงค่ะทุกคน ถัดมาอันนี้แก้วมังกรค่ะ มะม่วง อันนี้ยังไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรค่ะ ต้นสูงๆที่เห็นคือลำไยคิดตันนะ แต่เราไม่รู้ต้นไหนสีลำไยคิดตันสีแดงหรือสีเขียวนะ พริกค่ะ บ้านนี้ปลูกทุกอย่างเลย ไม่ต้องซื้อผลไม้กินเลยค่ะ มีส้มโอด้วยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ สับปะรด สับปะรดมีเยอะมากเลยทุกคน เขาปลูกสับปะรดทั่วเลยนะบ้านพี่สาวเนี่ย อันนี้ลำไยคิดตัน โหกำลังออกเลยค่ะ อร่อยนะเนี่ย เพราะวันก่อนพี่สาวส่งมาให้กินอร่อยเลยค่ะ ฝรั่งไส้แดง ใช่เปล่าน้อยหนา มะเขือค่ะเพื่อนๆ ถัดมาเป็นต้นกล้วยค่ะทุกคน พี่สาวบอกมีทั้งกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า และกล้วยนางยาค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้าเนอะ โอ้มีเยอะเลยอ่ะ พื้นที่เยอะค่ะ ต้นข่าหรือเปล่า อ๋อ ต้นข้าวโพด เขาปลูกข้าวโพดไว้ อ๋อ ข้าวโพดพี่สาวเคยส่งมาให้กิน เอาไปอบกินหวานอร่อยมาก มะเขือต้นใหญ่เลยค่ะ เขาบอกปลูกต้นอบิวด้วยนะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห เอาจริงแล้วไม่รู้ว่าต้นอบิวคือต้นไหนนะเนี่ย ต้นอบิว10 กว่าต้น กินเป็นยังไงยังไม่รู้เลย ต้นอบิว ใครเคยกินบ้างคะเพื่อนๆ โอ้ กล้วยเยอะอยู่นะเนี่ย กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยนางยาค่ะ พี่สาวบอกมีชะอม10 กว่าต้น ยังหาชะอมอยู่ อันนี้ใช่หรือเปล่าคะทุกคน ไม่ใช่ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ต้นไม้เยอะมากเลย บอกส้มโอ ส้มโอทับทิมสยามด้วย แต่เรายังไม่เห็นต้นส้มโอนะ หรือว่าเราไม่รู้จักก็ไม่รู้นะ เข้ามาดงกล้วยอีกแล้วค่ะ พี่สาวบอกมีต้นมะขาม ต้นขนุน ต้นมะละกอ ต้นอะโวคาโด เราไม่รู้ว่าอันไหนคือต้นอะโวคาโดค่ะ เขาถ่ายมาอย่างนี้นะ มาให้เราดูกัน อันนี้กล้วยหอมแน่ๆ อันนี้มาโซนหน้าบ้านหรือเปล่า ต้นอะไร อ๋อ ต้นแค แคกันเพื่อน สับปะรดปลูกเยอะมากเลย พี่สาวบอกมีต้นขนุน ต้นอะโวคาโด3ต้น ต้นมะละกอขนุน4ต้น มีต้นมะขาม มะพร้าว9ต้น ต้นดอกแค มีต้นกระท้อน โอ้โห ปลูกเยอะจังเลย บนพื้นที่บ้านเขานะ คือผลไม้แทบไม่ต้องซื้อเลย อยากมีที่แบบนี้เหมือนกันนะทุกคนเนี่ย สบายดิ โอ้โห สับปะรดเยอะมากค่ะทุกคน นี่มะพร้าว มะพร้าวที่เขาขายลูกละ9บาทนะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ แต่มีคนมารับถึงที่เลย นี่ต้นกระท้อนหรือส้มโอ ไม่มั่นใจนะคะทุกคน ฝรั่งหรือเปล่า เห็นพี่ถ่ายมาให้อยู่ สับปะรดปลูกเต็มพื้นที่เลยค่ะ ไปตรงไหนก็มีแต่สับปะรด แต่เขาปลูกกินนะคะ ไม่ได้ปลูกขายสับปะรด มีมะพร้าวอ่ะที่ขาย มะเขือค่ะ มะเขือพวง มะเขือเปราะ ต้นทุเรียนก็มีนะ มีทุเรียนอยู่4ต้น นี่มะม่วง เมื่อกี้หรือเปล่าที่ผ่านมาคือต้นทุเรียน ดอกฟ้าประทานพรค่ะ บัวก็มี บัวค่ะนี่บัวหลวงหรือบัวสีม่วงไม่มั่นใจ มะม่วงเนาะ ดูมาแล้วชอบต้นลำไยคิดตัน พี่สาวบอกกำลังแยกมะเขือกับพริกอีกค่ะ วิดีโอนี้สั้นๆไปก่อนค่ะทุกคน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ